นี่นะคะ เป็นมุมถ่ายรูปค่ะ สวยถนนมันเป็นเนินค่ะ คนก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาแวะกินกาแฟร้านนี้นะคะ กาแฟอะไรคะ Road cafe
กาแฟ
รสกาแฟโอ้ยมีกาแฟขี้ชะมดด้วยนะคะ มีหลากหลายนะคะ มีอะไรกินบ้างคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะที่นี้จะมีชากาแฟเมนูนมแล้วก็เมนูโซดาค่ะ แล้วก็จะมีกาแฟสูตรของทางร้านด้วยนะคะ
อ๋อ ที่ขึ้นชื่อที่คนสั่งเยอะๆอะไรคะ
จะเป็นกาแฟสูตรของทางร้านค่ะ ที่นี่จะใช้กาแฟเป็นสูตรร้านเรา แล้วก็ใช้ผงมะพร้าวแทนคอฟฟี่เมทลดไขมันทรานค่ะ
โอ้ น่ามาชิมกันให้ได้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่เขาเรียก
ถนนเลียบชายทะเลขนอมค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปเลยค่ะ ถ้าหาจุดถ่ายรูปไม่เจอหารถกาแฟนะคะ จุดถ่ายรูปอยู่หน้าร้านรถกาแฟพอดีค่ะ
อ๋อมาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าเขารสชาติอร่อยด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชค่ะ
อำเภอขนอมนะคะ
ใช่
เลียบชายทะเลนะคะ
ค่ะ
อืมอันนี้นะคะ ร้านกาแฟค่ะอืมมีกาแฟขี้ชะมดด้วยค่ะ แม่ค้าสวยมากเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะ ของเขาอร่อยด้วยนะคะ ขายหมวกด้วยนะคะ หมวกถ้าเกิดใครถ่ายรูปแล้วร้อนก็มาซื้อหมวกได้นะคะ ราคาไม่แพงลดราคาด้วยค่ะ น้ำเปล่าน้ำอัดลมผ้าเย็นของที่ระลึกนะคะ สอบถามแม่ค้าได้ค่ะ เป็นรสกาแฟค่ะ เขาขายขายทุกวันใช่ไหมคะ ขายทุกวัน รสกาแฟค่ะถนนโค้งเป็นรูปคลื่นนะคะ ไหมโค้งมากเลยค่ะ